สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกับ Thuadin แนวถั่วหมอฟันหากินกันอีกแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านไปหาของกินแบบสูงๆ เนาะ อันนั้นก็คือมดแดง เดี๋ยวตามผมมาครับ ว่าจะได้มากได้น้อยขนาดไหนวันนี้ครับ ติดตามชมครับ มดก็หลายครับ อย่างหลายๆ เลย ลองแหย่ดูที่มันมีแล้วครับ นี่ก็ลองขึ้นมาดูว่ามันจะมีไหม แต่ว่าเห็นมันมีที่อยู่ใกล้ๆ น้ำ ปล่อยของมันอยู่ใกล้ๆ ก็น้ำหลายครับ เมื่อก่อนก็ไม่มีอะไรมากครับ มีของสองลูก ของสองลูก อู้ ครับ อยู่ข้างบนๆ แต่ว่าไม่รู้แหย่ถึงไหม นี่ครับ ทางสูงๆ นี่ครับ แหย่ถึงไหม เดี๋ยวจะลองดูก่อนครับ เผื่อแหย่ถึงนะ ถ้าถึงก็ ถ้าเป็นผลดีต่อตัวเราครับ แต่ถ้าไม่ถึงก็ไว้โอกาสหน้าครับ เอา ติดแล้วครับ เอ้ย นี่ครับ อู้ อู้ ตัว ถึงไหม แล้วจะไข่ไม่ไข่ลองดูกันเลยครับ แต่มันเห็นมันอยู่ใกล้ๆ น้ำกันเลย โอ้ ลองมาแหย่ดู รังไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ เล็งก็ยังเล็งยังไม่ตรงเลยครับ อุ้ย นะ ไข่พอที่เสียนี่ครับ ไข่ไม่ใหญ่ พอเม็ดข้าวสารนี่แหละ รังผ่านไป รังหนึ่งครับ ตามกันลงมา น้ำ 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 เกาะ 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 ขัด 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 โต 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 อุ้ยเนาะ เดี๋ยว แบบนึง โอ้ย มดก็กัด น้ำก็เกาะ เอ้ย เอา น้ำอะไรเนี่ย น้ำเยี่ยวๆ หรือว่าครับเนี่ย โต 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 ออกได้บ่เนาะทีนี้ โอ้ย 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 โอ้ น้ำก็เกาะ มดก็กัด โอ้ยเนาะ พอจะได้กินครับ แต่ก็ภูมิใจครับ หาเอง หอยเอง เองตรงนี้ครับ ถึงไหม ถึงไหม อีกรังหนึ่งครับ เอา นี่ครับพี่น้อง นี่แหละ มีอยู่ครับ มีอยู่ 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 โอเค สองรัง ไปแล้วครับ สองรัง ไปแล้วนะครับ โอ้โห โต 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 โต